เอา มื้อนี้บ่าวมีมาไว มาประมาณจัก 3 โมง 3 โมงต้นๆ แต่ก็เอาเท่าที่ไป 3 โมงแลงพี่น้อง ก็คือช่วงพ่อค้าแม่ขายมาแล้วนะครับเด้อ พ่อค้าแม่ค้ามากันแล้ว คลองถม บ้านสร้าง ไผ่ทรายมูล ยโสธร พี่น้องผม บ้านบ่าวมี 3 โมงกว่า หนาวลมแฮง อัปเดตสถานการณ์ล่าสุด โคตรแฮงเลย บ่แม่นแฮงธรรมดาพี่น้อง หนาว เซ็นไป 3 มื้อแล้วนำ เฮาสิมาเบิ่งตอนพ่อค้าแม่ขายเพิ่นเปิด เพิ่นเปิดใหม่ บ่แม่นตอนที่คนพลุกพล่านเนาะครับเนาะ ลางเทื่อเฮามาถ่ายตอนที่คนกำลังพลุกพล่านอยู่ ก็เป็นอีกฟีลหนึ่ง ตอนบ่มีคนก็อีกฟีลหนึ่ง เนี่ย เขาเจ้าบ่ใส่ผ้าใบกันเลยทีเดียวเชียว เพราะว่าหยัง เพราะว่า ครับ มันลมแฮง มันสิไปกับเบิดคันฮ่มน่ะนะ การเตรียมของกะอยู่ในช่วงเตรียม ผู้แล้วก็แล้ว ผู้บ่แล้วก็บ่แล้ว คือจั่งลูกพี่เพิ่นก็ฮอกก็แล้วไปชุดหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับ กำลังเตรียมตัวแต่งองค์ทรงเครื่องอยู่ แต่ลูกค้าก็มากันได้ลองแล้ว อันนี้อิหยังบาดนี้
อันนี้ดอลลี่ทอดค่ะ
โอ้ ดอลลี่ทอด ตอนละ 5 คือกัน
แม่นจ้ะ
ว้าว ปลาดอลลี่ทอดก็ตอนละ 5 ว่าหั่นดึกปลาไข่ไปสามสี่ตัวอิ่มแอแล้ว เฮาก็ต้องมาจัดปลาดอลลี่ทอดตอนละ 5 มีเงิน 5 บาท เอาเว้าตรงๆ มีเงิน 5 บาทสามารถกินได้ นะ เบเกอรี่ 5 บาทก็กินได้เด้ บ่าวมีลองแล้วเด็ดพี่น้อง เด็ด ไป ก็คือก็สิอยากให้เบิ่งสถานการณ์ตอนที่พ่อค้าแม่ขายเพิ่นตั้งร้านตั้งรวงอยู่นี่ ก็บ่าวมีก็คิดว่า ใส่ครับอ้าย เจอกันมื้อเช้าเจอกัน เขียงซี้นคือเก่านั่นแหละ
กลางไงพี่
แม่น ไปเจอกันอยู่เขียงบ่าวเอียดพี่น้อง ทีมงานเฮา ทีมงานเฮา <laughs> ครับ ลมก็แฮงคักเก้หนึ่งเลย หมู่เจ้าก็ยังมีแฮงมาขายต่อได้ ข้อยก็งึดอยู่เด้ ลมก็แฮงๆ ซะละพี่น้อง หมูปิ้งแซ่บที่สุดในโลกเราก็มา อันผักขมก็ดีดี แต่ว่าข่อยห่างบ่วงไป 7-8 มื้อ ข่อยคือบ่ได้หนูจักเทื่อ ข่อยอยากเอาไปขั่วใส่ผักขมนี่แหม
ว่าก็แซ่บแล้ว ขั่วหนูใส่ผักขม
เออ เอาไปอ่อมใส่ปูก็ได้ดอกว่า อุ้ย ผักขมอ่อนนี่นี่ อ่อนๆ เลยแม่พี่น้อง ว้าว ข่อยไปหาหนู 10 มื้อ 20 มื้อ ข่อยบ่ทันได้จักตัว ตั้งแต่ข่อยซื้อผักขมมานี่ ครับ หาซื้อหนูก็บ่มี ขนาดหาหนูคักก็สิถืกสมาชิกเขาว่าขี้ร้ายอีกละ พี่น้องก็ว่าขี้ร้าย เอาซุปหนึ่งเจร้าน บ่ได้กินซุปหน่อไม้ บ่ได้กินซุปบักมี่ลาว มันเป็นคือจั่งแปลกๆ เอ๊ะ คือลาวทั้งซุปทั้งจมม่นบ่ ก็บ่แน่ใจคือกันที่สูตรของลาวเป็นแนวใดบ่พี่น้อง เออ ทั้งซุปทั้งจมม่นบ่ ซื้อกู ซื้อกูคือจั่งใด คือว่าแซ่บแซ่บนัวนัว ก็บ่แน่ใจดอก แล้วสิว่าจั่งใด โอ้ เฮ็ดใหม่ๆ เลยซะบ่นี่ ปาด
ครับ เจ้าตำรับครับ
เจ้าตำรับ คันอยากได้ใหม่กว่านี้ สดกว่านี้ก็ไปตัดเอากล้วย <laughs> จากเคียมาบ่มเอาพุ้นละ แม่นบ่เดี๋ยวนี้ ครับผม เจ๊ท่องกับ ใส่ละเตาแก๊ส บ่แม่นเฮ็ดอยู่นี่ พูดนะ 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 โอ้ย โอ้ย ตาย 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 ไป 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 ลาบหมู ต้องถึงเครื่องถึงครัวเฮา
แม่นค่ะ ป๊าด
ด
อร่อยแซ่บเวอร์ค่ะบ่าว
แน่นอนอีหลี ที่เห็นลาวลาบเป็นหม้อโลใหญ่ๆ นี่ อย่าว่าขายบ่เบิดเด้ บ่คู่กันเด้ ถูกต้องบ่ ผักห้อยลงไปอีก
แซ่บนัว ขายเลยไหม
หอม
อันนี้ผัดปลาดุกค่ะ
ว้าว
ทอดกรอบ
ข้าวเจ้าเฮ็ดมาขายบ่ข้าวเจ้า อยากได้ข้าวไหม ขี้คร้านไปหุง มันก็สิได้หุงคือเก่านั่นแหละพี่น้อง กลับไปต้องไปหุงข้าว
ได้มีสะระแหน่ซื้อแน่จ้า
สะระแหน่ ใครมีสะระแหน่ซื้อแน่จ้า ว่าซั่น แล้วบ่มีเด้ แล้วบ่มี
จ้า ทางนั้นมีบ่จ้า
เอ้ย นี่มันไม่สวย
โอ้ย บักบวก
นี่มันไม่สวยบ่ได้กินเนาะ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นมัดผักลวก นี่เห็นเด้บ่อึดแล้ว
ในบักบก กอยก็มี
3-4 นานบ่กล้ามา
มันบ่ขุดยากปานหยังบ่ครับ ยามนี้กอยเฮา
บ่แม่น แม่อัดตู้เย็นไว้
ฮะ
มันกายยามเอาแล้ว แม่อัดตู้เย็นไว้ก็เลยเอามาขายยามนี้
ครับ ครับ อ๋อ มันเป็นของหายาก มันวายแล้ว แล้วก็มันหายากนะ
มันเป็นกินบ่ได้แล้ว มันจ้าวแล้ว
ฮะ
อัดฟิตไว้แล้วมามูนขาย
ต้องกิน ต้องแซ่บ ต้องนัว บ้านบ่าวมี มีบ้านหม่องอื่นบ่มี บ่ฮู้ แต่ว่ามีอยู่บ้านบ่าวมี มีแน่นอนพี่น้องผม คณิดาลูกไข่บ่มา ข้าวหนมต้มบ่นี่ ของอันที่ดังอยู่ในติ๊กต็อกเจ้าหนึ่งที่ดังๆ ฮินิตประมาณ 4-5 เดือนที่แล้วนั่น หกหน่วยเท่าใดกว่า 80 หรือเท่าใด 120 ว่ามีบ่ฮู้ แต่ว่าเพิ่นขายแค่ 20
ไอ้นี่จะมีของหวานบ่มื้อนี้
เบย หวานเจี๊ยบเลย บ่ บ่ ฮะ ไผสิมา ฮะ อ๋อ ส่งไปบ่ โอ้ วันอังคาร มื้อนี้วันเสาร์ เดี๋ยวรับปาก รับปาก จัดให้ ได้ จัดให้ ประมาณขวดหนึ่งละเนาะ เออ ก็จักสองตัวพุ้นแหล้ว มันจังสิพอ คันหนูเท้าก็จักสองตัว คันหนูใหญ่ก็ตัวเดียวก็บ่เป็นหยัง หามาให้ได้อยู่ เอาไว้จักสองกล่องแน่ครับ ขี้คร้านไปหุงข้าวแม่ เอาเว้าตรงๆ <laughs> เดี๋ยวย่างมาเอาเด้อครับเด้อ โอเค นะ สวยจัดพี่น้องผม ปลาทูงาม รุ่น 3 รุ่น 4 บ่มีห้าตัวเทื่อเนาะ ซ้อใหม่ ลองเฮ็ดห้าตัวซาวจักเทื่อได้เป็นหยัง โปรโมชั่นให้ลูกค้าปีใหม่นี่ <laughs> ของเจ๊ใหญ่ลาว เครื่องหมายการค้าของลาวเบิ่งเอา อ่ะ ปฏิบ้าบ้ามีเว้ามาก ครับ เจ้าละหุ้มข่อยทางความคักเนาะ เอาบ่ ผมจะห่างมาเดือนหนึ่งแล้วบ่ทันได้จักตัวอยู่ ก็ต้องแม่นโพดหนูก็ได้ ก็บ่ได้ตวนข่อยว่ามันห่างกูโดนแล้ว กูถือกันหน้าก็บ่ว่าดิบ่วง
หนูมาขัวใส่เพิ่นสิเอาไปไว้ก่อน
เอาไปไว้สองเทื่อแล้ว สองถุงแล้วเน่าถิ่ม อีหยัง 10 บาท เขียนไว้ 10 บาทอีหยัง
ผัดหมี่
ผัดหมี่ ผัดหมี่กล่องละ 10 ข้าวต้ม อุ๊ย ข้าวต้มใหม่ๆ นี่กล้าเว้าเลยนี่ สะเด็ดน้ำมาใหม่ๆ เลย
ต้มมื้อเช้า อันนี้ก็ยังมื้อเช้า
แจ๋วพี่น้องผม
คนชอบว่าผมบอกมึงนี่ได้
บ่ได้เฮ็ดจังได๋ อุ้ย ไก่ตัวทอบ้านคือขายถืกคักแต่เจ้าน่ะ อ๋อ ไก่เหนียวก็บ่เป็นหยัง มีวิธีตุ๋นตัว ตุ๋นได้พี่น้อง ตุ๋นได้ เพิ่นบอกพร้อมมีบั้งข้าวหลาม รับรองตรงปกบ่จกตา ข้าวหลามแซ่บๆ บักพริก 20 หรือ 10 บักขาม มีเจ้าเดียวนี่ล่ะที่เห็น ปีนี้บักขามมันอึดพี่น้อง มันอึดก็เบิ่งเอาดิล่ะ ต้นใหญ่ๆ มีซ้ำนะ อันนี้บักขามเลียน บักขามเลียนหรือบักขามเทศหรือ
ขามเทศ
เออ <laughs> มามีว่าบักขามเลียน แม่ค้าหัวขวนเลย ปลา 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 ปลาเล่นไฟอีหยังของลาวจักอย่างหนึ่งนี่ล่ะเราว่า ปลาขาวเล่นไฟ ของคุณพ่อลาว กระบอง เขียดเจน่าก็มีพี่น้องเอ้ย
ยังไม่เขาเดินมา
เขียดยา ปลาแดกนี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเฮา แมงทอดพี่น้องผม สวยๆ งามๆ มีให้เลือกสรร ซื้อปูแล้วแถมถุงพร้อมเด้ หวาย เอาไปแกงเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย สวยงาม เป็นหวายแท้ 100 เปอร์เซ็นต์ แล้วก็แมงดาการันตีว่าหอมพี่น้องนี่ เพิ่นการันตีให้เลยว่าหอมนี่ เห็นบ่ นี่ก็แมงขี้เต่าก็ไปป่นใส่แมงดาอีก ลาวเฮ็ดดีคักแท้เด้ บ่ธรรมดา ต้องมาตำมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มีแมงขี้เต่า แมงดา แมงทอด
หอมค่ะ รับประกันเลย
รับประกันแบบไก่บ้านตุ๋นแม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ
ไก่บ้านตุ๋นอีก ร้านของเรานี่เป็นร้านที่
50 จ้ะ
หอมการันตี การันตีแมงดาผู้เลือดร้อย สามศพ 50 บ่ธรรมดาเด้ร้านลาวพุ้น ปูหญ้าพร้อม ปูหญ้าฮ้องอย่างดีเลย อุ้ย อันนี้มันอีหยัง โอ้ เขาเอิ้นมันแซงบ่ มันแซงครับ มันแซง สามอย่าง 50 เหมือนเดิมก็สามศพกันศพเดียว 20 บาท สามศพนั่น 50 ลดได้ 20 แน่นอน ขายดิบขายดีอ่ะ ก็ขายแบบนี้ อันนี้ของแท้ ขายดิบของแท้ ตะเพียน กิโลเท่าไหร่ล่ะนี่ ปลาของเจ้าของคือปลาไปลงมา
ปลาเจ้าของจ้า โลละ 80 บาท
สวยๆ
ปลานิลสดๆ ใหม่ๆ ปลาตะเพียนก็มี
ไปก้อยเนาะ ประมาณสามตัวโลเด้นี่ คันเดาบ่ผิด
สามตัวสี่ตัวเลยล่ะ
สามสี่ตัวคุ้มพี่น้องผม คุ้ม สี่ตัวเอาไปนึ่ง เอาไปย่าง แม่น ความเจ้าเอาไปย่าง
ที่ปลามันก็มาบ่
มื้อนี้เป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นเปลี่ยนๆ แม่ข้อยก็งงอยู่เนาะ มันก็ลมคักอีหลีแม่ครับ โอ้ คนเริ่มหลายโซนนี้ โซนนี้คนเริ่มหลาย พี่น้องผม สวยๆ งามๆ ได้ยังบ่าว คือขนไปหลายแต่บักแตงนะ
ใกล้ๆ เอา
<laughs> บักทันหวาน บักทันหวานจ้วยแน่นอน นี่การันตีหน่วยแบบนี้ รูปร่างลักษณะนี้ ตรงปกบ่จกตาพี่น้องผม เอาแน่นี่เลยบ่คุณแม่ บักกวาก เอาเป็นแซงจังซี่เลยบ่ เป็นแซงเลยพี่น้องผม ว้าว
จะได้กินโดน
ครับผม
เออ ของยายแตง บ่แม่นของผู้นั้น
ข้าวมันไก่ของคุณแม่ ของคุณแม่ก็เหมือนเดิม เครื่องหมายการค้าของลาวต้องเป็นกล้วยโบราณ กล้วยส้มสุกเหลืองอุยหุย อันนี้บ่าวมี คันผู้ใดอยากห่อข้าวต้มกล้วยนี่แซ่บที่สุดเนาะครับเนาะ คันได้ใส่ห่อข้าวต้มแล้ว บอกเลย อย่าฟ้าวใส่กล้วยอื่น คันคุณบ่ทันลองกล้วยนี่ บ้านบ่าวมีผู้เฒ่าพ่อแม่เพิ่นพาเอิ้นว่ากล้วยส้ม ไปพี่น้องผม อันนี้ย่างบ่ทันได้สุดพุ่นเด้นี่ ตำกันสดๆ ตำกันได้เห็นก็เห็นหม่องนี่แหล้ว เป็นตาเบิ่งสากกะเบือทอแข้งนี่พี่น้อง
คนจริงลูก มีเฮาว่าสมัยตะกี้
ครับ
มีงานบุญเนาะว่าซั่นดอก
ฮะ
ตอนมันแล่นมานะ
ถืกสากกะเบือคักๆ ว่าซั่น ครับผม ไปคุณแม่ย่างเนาะครับเนาะ คนเริ่มหลาย อันส่วนสายอย่าเบิ่งผู้สาวผู้บ่าวน่ะต้องตอนค่ำๆ 5 โมงแลง เขาเจ้าห้อมล้างแข้งล้างขา
กินมาสามตอน เออ ผักอันนั้นเด้ ผักปลอดสารเด้
ผักปลอดสารของแท้พร้อม
ถั่วแปบ กับผักหอมใหญ่
ครับ
หอมใหญ่ นี่ก็ผัก
ผักขมใหญ่
ไฮโดรออร์แกนิก
ไฮโดรออร์แกนิก คือหยังก็ ผักขมใหญ่ เอาไปลวกเนาะคุณพ่อเนาะ ผักขม เอาไปลวก ฟังทางนี้คุณแม่ก็ยังเหมือนเดิม ไปหาขัวบักหอยมาขาย สอบละ 20 บาท
ใช่ก็สิปล่อยมันกินข้าวเจ้าของ
ใช่ก็สิปล่อยมันกินข้าวเจ้าของ เช่นคุณ ส้มผัก โอ้ย ปูดองเป็นตาอ่อนซ้อนแท้ ปูดองตอนซ้อน ตอนซ้อน อันนี้ก็มีเทิงกล้วยส้ม กล้วยทะนีอ่อง ถูกต้องบ่ บ้านเฮาเอิ้นทะนีอ่องบ่ นี่ กล้วยน้ำว้า เขาบ่เอิ้นนั่นในบ้านบ่มี คือเอิ้นทะนีอ่อง ก็จักมาแต่ไส
กล้วยมะนีอ่อง
มะนีอ่อง
มะนีอ่อง
มะนีอ่อง บ่แม่นทะนีอ่องบ่เดี๋ยวนี้ อันนี้กล้วยหยัง
อันนี้กล้วยส้ม
กล้วยส้มกะตรงโต
อันนี้มะนีอ่อง
มันนี่ โอ้ย กะเอิ้นแต่ทะนีอ่อง ทะนีอ่องมาแต่ใดเท่าใดเดี๋ยวนี้ ผู้ก็ไปซื้อ
10 บาท
ผู้ฟังนี่ อ่ะ เฮาสิไปทางพี้ เฮาบอกแล้วว่าเฮาสิมาจังซี่จังซั่น ครับ อยู่ในร้านลาบอีกเด้นั่น ครับ หวายงามคือหยัง อีสานบ้านไข่หนุ่ย อันนี้คือข้องามแท้ น้องปลา
กินกันลงบ่นี่
เอา ใต้ตาเป็นอีหยัง ใส่เบิ่งดู
นี่เนาะ
ดอลลี่ ใต้ตาเป็นอีหยัง
ใต้ตา
เป็นแสงๆ เหรอ
เป็นแสงๆ บอกว่าเป็นแสงๆ พอนะ แปลว่าจังใดวะ อุ้ย บักทันพี่น้อง อุ้ย ลมแม่พี่น้องเอ้ย ก็จะไปลมข้างลมแนวใหญ่เนาะ หม่องนี้ว่าง เพิ่นไปนอร์เวย์อยู่ เพิ่นบ่ทันมาเด้อ เพิ่นไปเอาปลาแซลมอนพี่น้องหม่องนี้ ครับผม โอ้ย น้องๆ นักเรียนนักศึกษาเฮามีแต่ผู้ดีๆ งามๆ พี่น้อง ตำบักหุ่งทางนี้ก็มี ทางพุ้นก็มา ต้องลองแล้วว่ามื้อนี้ มันเป็นอีหยังจังใด เดี๋ยวเฮามาฮู้กันพี่น้องมื้อนี้ว่ามันเป็นจังใด เข็มฉีดยาก็มี ก็ลองติ เขาเอิ้นอีหยังอ้าย เอา ข้อยอยากฮู้ ข้อย
เป็นเยลลี่ครับ เยลลี่องุ่นเคียวโฮ
อัน อ๋อ องุ่นเคียวโฮ
แม่น
ไอ้ก้อนละจักบาท
10 บาทครับ
ก้อนละ 10 บาท เฮาต้องลองเนาะพี่น้องเนาะ กัดกินโลดบ่อ้าย
เจาะครับผม ใส่ไม้เจาะครับ
ข้อยสิกินเป็นบ่ ข้อยสิบ่เป็นตาอายคนดอกเนาะพี่น้องเนาะ กินแนวใด บ่ฮู้อีหลี เอา ลาบก็มา บ่ย้านหนาวแม่นบ่เจ้าแม่กร ย้านบ่ได้เงินมากกว่า ย้าน โอ้ ย้านลูกค้าหิว ลูกค้ากะท่าคือว่าเนาะครับเนาะ คันแม่กรบ่มากะเชอเงอเชอแง่แลหาเด้ล่ะ หมาล่านี่เดี๋ยวพี่น้องถ้าเบิ่งข้าวแลง คนเต็ม ลุ่มตรึมพี่น้องผม ลุ่มกันตรึมแน่นอนพี่น้อง เจอหมาล่า โอ้ อีหยังนี่คนมาหุ่มหลายแท้
เออ ญาติกันเด้
ครับ คนญาติปลา
ญาติ
เอาแจกคือเฮ็ดโรงทานบ่ คือจังไดครับ
ตัวน้อยมันสิย่างบ่ล่ะ
ปลาพี่น้อง ปลาบักหอย ผักขม
เอาตัวใหญ่อยู่บ่ล่ะ
โอ้ย หาหนูจังไดก็หาบ่ได้ ออนซอนผักขมเลย
แม่นบ่ พอดีสิเอาไปลาบแม่นบ่ พอดีบ่นี่
ใส่คุณแม่ ครับ มาเลย มาก่อนได้กินก่อน มาทีหลังซาบดอดเสียใจเนาะอ้ายเนาะ เหลืออยู่ซ้ำนี่ มาซ่าคือคุณบ่ได้กินน่ะ ครับ เอา โอ้ย หน้านี่คือเป็นตาแซ่บ หน้าอีหยังนี่
ปลาหมึกครับ
หน้าปลาหมึกอะ
จะขายดีนำผู้มาโปรโมทนี่ล่ะจ้า
ครับผม
ของนะจ้า
โอ้ งามอีหลีเด้ครับ ซูชิลาว เป็นตา
เป็น
ครับ ผมว่าเนาะ เป็นตาซื้อไปไว้หิ้งพระนั่นนะ มันงามเนาะครับเนาะ
เว้าก็ดีหลายเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ของแม่ค้าเฮาขายหยังเนาะ
ทอดไก่ มีสูทอดจ้า
มีสูทอด จ้า อีหยังที่เป็นชิ้นส่วนของไก่เอามาทอดให้เบิดเลย
จ้า แม่นค่ะ จานละ 10 บาท
ไล่ไป
20 บาท
เฮ้ย
จ้า บ่แพงเด้อค่ะ
ร้านนี้ 10 บาทก็ได้กินซ้ำบ่
แม่นค่ะ 10 บาทก็ได้กิน
อุ้ยตาย
บ่แพง บ่แพงค่ะ ชิ้นละบาทก็ยังมีเลยค่ะ
ชิ้นละบาทก็มี
จ้า
เอาร้านนี้มีเงินบาทหนึ่งก็กินได้
ได้ค่ะ บ่ให้ขาด 5 บาท 10 บาท
ข้างเคียงหมู สุดเทพพี่น้อง อันนี้ชิ้นละบาท 1 บาท หรือว่าตอนละบาท มาอยู่ปากทางเข้าคลองถมบ้านบ่าวมีนะ บ้านสร้างไพไซมูลยโสธรนะพี่น้องเนาะ ดากมันบ่าวมีมักที่สุดคือดาก
ตูดละ 10 บาท ไม้ละ 10 บาท ตูดนะจ้า
น่องเด้
แบบน่อง 40 จ้า
มันก็สมควรแล้วครับ บักเอียบ ตอนเนี้ย คอฝ่ามือนี่
จานละ 20 บาทจ้า
หนังไก่กรอบ
จ้า จานละ 20 นะ
จานละ 20 คอ
ก็ชิ้นละ 5
คอตอนละ 5
จ้า ถือจ้า
อุ้ย เอาเว้าเย็นนี่ เอาเงินมา 20 บาทคือได้ทุกอย่างในนี่
แม่นๆ ค่ะ ได้
เฮ้ย สร้างว่าพี่น้อง
อิ่มฮอดแลงพุ้นเด้อจ้า ป้อนหลานก็อิ่ม
สุดจัด ต้องจัดพี่น้อง ต้องจัด เดี๋ยวต้องจัด บ่จัดบ่ได้ บ่จัดบ่ได้ ต้องมา มันกะ เฮาต้องคิดยุคเศรษฐกิจจังซี่ แต่ว่าคุณมีเงิน 20 บาทสามารถซื้อของกินได้ มันบ่ธรรมดาแล้ว เป็นกับข้าวแหม เฮ้ย อุ้ยตาย มันหนาว พ่อค้าแม่ขายบางท่าน อุ้ย 3 โล 100 พี่น้อง เป็นกระสอบอะ พ่อค้าแม่ขายผู้ลางคนกะหนาวกะบ่ได้มา มันก็ต้องสู้ชีวิตกันแน่พี่น้อง ผู้ใดไหวกะมา มันเป็นเรื่องธรรมดา ไป สวยงามพี่น้องผม หวดมวยของใช้ทางภาคอีสานเฮาก็มีเด้อครับเด้อ นี่ มีทุกอย่างที่ขวางหน้าพี่น้องผม เกิบเก็บเนาะพี่น้องเนาะ คู่ละ 20 30 ก็ยังมีให้เบิ่งคือเก่าเหมือนเดิม แต่ว่าเป็นว่างๆ เป็นโล่งๆ แปลกๆ มันลมแฮงพี่น้อง มันลมแฮงแล้วมันหนาว พ่อค้าแม่ขายบางท่านเพิ่นก็บ่สู้ นี่มันก็เลยว่าง แต่ว่าจริงๆ เต็มพื้นที่เด้ เต็มพื้นที่ ปกติอันนี้มันลมซื่อๆ นะพี่น้องนะ เอา พ้อกันคลิปหน้า เอา ไปหาแม่ก่อน พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณครับพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่ติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้อง หน้าปกบ่าวมีก็มา ปกติน้องคนนั้นจะมาประจำการอยู่แถวนี้ก็บ่เป็นหยัง